ด้านหน้าเวทีใหญ่ได้เลยนะครับ นะครับที่เห็นก็เป็น ขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับ หน้าตาเคร่งขรึมเลยทีเดียวเลยน้องๆได้ยินเสียงที่สามารถตีกลองอย่างยิ้มแย้มได้นะครับนี่เป็นการรื่นเริงนะครับ เป็นวงโยธวาทิตที่น่าเครียดมากนั่นแหละฮะ ย้ำกันอีกทีนะฮะว่าที่นั่งบริเวณด้านหน้านี่มีจำกัดนะครับถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนสามารถมาจับจองได้เลยนะครับเพราะว่าความบันเทิงมากมายเต็มรูปแบบรอทุกท่านอยู่หน้าเวทีนะฮะนี่อย่างที่ผมบอกฮะนอกจากบรรเลงเพลงแล้วนะฮะลำปางกัลยาณีก็จะมีการโชว์ตีธงด้วยนะครับ จับตาด้วยดีนะฮะบางทีอาจจะมีธงบางอันเผลอตีหัวเพื่อนนะครับจะเป็นความบันเทิงไปอีกแบบนะครับนี่เลย มาด้วยความเต็มเหงาครับนี่คือขบวนช้างจากสถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปางครับ ถ้าใครอยากสะเดาะเคราะห์นะครับให้หาจังหวะวิ่งไปขอลอดท้องช้างเองนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นขบวนที่ชื่อว่านางรำสาวสวยครับ จากศูนย์วัฒนธรรมศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดลำปางครับ หน้าที่ของพวกเธอคือการโปรยดอกไม้นะครับให้ถนนบริเวณงานมันรกอย่างนั้นเองฮะ นี่แหละครับ มีทั้งขบวนสาวสวยนะครับแล้วก็หนุ่มหล่อนะครับ หนุ่มหล่อหลายคนในขบวนก็ฝันอยากเป็นสาวสวยด้วยฮะ ไปดูกันเอาเองฮะนี่แหละครับ มาในชุด เรียกว่าเป็นชุดประจำถิ่นนะฮะสวยงามอลังการนะครับ ค่อยๆเคลื่อนขบวนเข้ามานะครับ ตัดสลับไปยังช้างอีกครั้งครับเพื่อจะดูว่าช้างของเราไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ ย้ำว่าถ้าอยากสะเดาะเคราะห์ให้ขอลอดท้องได้นะครับ นี่แหละครับ นี่ก็คือ สองผู้ว่าเราเรียกว่าขบวนสองผู้ว่านะครับ มาในรถที่ตกแต่งด้วยดอกบัวตองนะครับ นี่นะครับมาด้วยความสดใสเบิกบานนะครับ ก็เป็นการนะครับเคลื่อนขบวนนะครับเข้าสู่งานเพื่อเริ่มต้นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องกล้องถ่ายรูปทุกตัวนะครับขอให้จับภาพบรรยากาศความประทับใจแบบนี้นะฮะ แล้วก็แจกจ่ายลงไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กครับจะได้รู้ว่างานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่สิบณกฟผแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนั้นสนุกสนานและก็ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วนะครับ ครับค่อยๆเคลื่อนขบวนมา นะครับเข้าสู่บริเวณเวทีใหญ่นะครับ นี่แหละครับเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับความบันเทิงที่เรา เรียกได้ว่าตอบแทนและสร้างความสุขนะครับให้กับผู้คนจากทั่วประเทศครับ เรียกได้ว่าคนที่มาในงานนะครับนอกจาก มาจากทั่วทุกสารทิศครับนี่เป็นโลจิสติกแลนด์นะครับ ที่สำคัญนะครับ นี่แหละฮะขบวนรถพระราชทานนะครับสองผู้ว่านะครับรูปทรงดอกบัวตองบานนะครับ และท่านโบกมือทักทายเป็นนางสาวไทยเลยทีเดียวนี่แหละครับ รักใครชอบใครก็สามารถชูป้ายไฟให้ทั้งสองผู้ว่าได้นะฮะ ชื่อสากลของงานนี้ก็คือแม่เมาะ Festival สองพันสิบสองแล้วกันนะอย่าอย่าภาษาอังกฤษได้ลำบากเลยนี่นะครับ โอ้โห ผมจะรู้ที่จากดอกกุหลาบจักรยานนี่ครับ ค่อยๆเคลื่อนขบวนนะครับบริเวณงานนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับ จับจองที่นั่งด้านหน้าเวทีใหญ่เอาไว้ก่อนนะครับ อยู่ใกล้ก็เห็นชัดมาก่อนนั่งก่อนวิวดีทำเลดีนะครับ จากประสบการณ์ในการจัดงานของเราทุกปีพบว่าเก้าอี้ด้านหน้าจะเต็มเร็วมากนะครับถ้ามาจองช้าอ่านี่ขบวนต่อไปฮะดูบนจอฮะเป็นขบวนรถม้าครับ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของลำปางครับ และที่สำคัญนะครับที่เห็นช้างที่อยู่บนรถม้านะครับนั่นก็คือแมสคอตประจำปีนี้นะ ช้างน้อยสี่งาหรือสโตโกโลโฟดอนนะครับ อันนี้ก็คือ น้องฐานน้อยนะครับ น้องฐานน้อยได้เป็นแมสคอตของปีที่แล้วนะครับปีนี้น้องฐานน้อยต้องถือว่าตกงานนะครับ เพราะว่าเจอเจ้าช้างน้อยสี่งานเนี่ยสโตโกโลโฟดอนเนี่ยแย่งงานแล้วนะครับแต่ว่า น้องฐานน้อยก็มีสปิริตก็มาร่วมงานด้วยนะครับ อันหลังนี้เป็นขบวนช้างสลิมนะครับ เป็นช้างหลากสีนะครับไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดมีทุกสีนะครับก็เคลื่อนตัวเข้ามานะครับ น้องๆหนูๆก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ แต่อย่าขอให้ช้างถอดหัวออกนะครับเพราะน้องๆอาจจะเสียขวัญได้นะครับ การดูแมสคอตคือการดูจากข้างนอกเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าแมสคอตหลายตัวพอถอดหัวมานั้นน่าเศร้าทั้งนั้นเลยอ่านี่ก็เป็นเนี่ยนะขบวนนะครับตัวตลกนะครับเป็น street show นะครับที่จะมาแสดงโชว์สร้างความสนุกสนานนะครับมีตัวตลกดัดลูกโป่งตัวตลกขายาวครับแล้วก็มี juggling นะครับ โอ้โหนี่ฮะ juggling นี่ปั่นจักรยานล้อเดียวนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้นะครับความบันเทิงคับคั่งเลยทีเดียว เชื่อว่าหลายคนนะพยายามสาปแช่งให้ตัวตลกขายาวนั้นล้มลงมาสักทีนะฮะ อ่า นี่แหละครับ ค่อยๆเคลื่อนขบวนเข้ามานะครับ ระหว่างที่ชมความสวยงามของขบวนนะครับตัดสลับมาที่ขบวนของสองผู้ว่านะครับบนดอกบัวตอนบานนะครับ ถ้าท่านไหนที่อยู่บริเวณสองข้างทางนะครับถ่ายรูปแล้วก็แจกจ่ายไปทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของ เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะซึ่งปีนี้เดินทางมาเป็นปีที่สิบครับต้องเรียกว่าเป็น โอกาสครบทศวรรษของเทศกาลท่องเที่ยวแห่งความสุขครั้งใหญ่งานหนึ่งของประเทศเลยนะครับหรือแม่เมาะ Festival สองพันสิบสอง นะครับสองพันสิบสองนะครับมีขบวนรถม้านะครับ เอาละครับ สัญลักษณ์ของลำปางนะครับก็ควบขี่กันไปนะครับ ขี่ม้าอย่างเดียวแนะนำว่าอย่าดุม้านะครับ วงโยธาจากโรงเรียน ลำปางกัลยาณีครับนี่มากันกว่าร้อยชีวิตครับนี่สโตโกโลโฟดอนครับจำชื่อนี้ให้ดีโปรดฟังอีกครั้งครับสโตโกโลโฟดอนครับถือว่าเป็นแมสคอตที่ชื่อจำยากที่สุดในประเทศแล้วนะฮะคือช้างน้อยสี่งานะครับ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะฮะช้างน้อยเขาชื่อว่าสเตโกโลโฟดอนฮะ แต่ผมเผลออ่านผิดตั้งนานครับสเตโกโลโฟดอนครับช้างน้อยสี่งาแมสคอตความสนุกอย่างเป็นทางการประจำปีนี้นะครับ ตอนนี้การนำขบวนนะครับค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่นะครับบริเวณเวทีใหญ่ที่จะเป็นพิธีเปิดด้านหน้านะฮะ ก็ต้อนรับนะครับสื่อมวลชนจากทุกแขนงด้วยนะครับ ที่เกียรติเดินทางเข้ามานะครับทำข่าวแล้วก็ แจกจ่ายความสุขนะครับไปยังคนทั้งประเทศนะครับ นี่เจ้าฐานน้อยนะครับแม้สองปีที่แล้วนะครับซึ่งปีนี้ตกงานแล้วนะครับเพราะสเตโกโลโฟดอนแย่งงานไปแล้วนะครับและนี่ก็คือช้างสลิมนะครับ แล้วก็เป็นขบวนจักรยานนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งหลายคนสงสัยว่าขบวนจักรยานนั้นสื่อความหมายอะไรครับ เกี่ยวข้องกับลำปางเกี่ยวข้องกับกฟผแม่เมาะยังไงนะครับแต่ก็มีใจมาปั่น ปั่นมาร่วมงานนะครับเพื่อความอลังการนะครับจากมุมนี้นะครับก็เห็น รถขบวนท่านประธานนะครับสองผู้ว่ากันอย่างเด่นชัดมากเลยนะครับ เอาละครับอีกสักครู่เดียวนะครับหลังจากที่ขบวนพาเหรดนะครับเคลื่อนตัวมาสู่บริเวณงานนะครับครบทั้งขบวนนะครับ เราก็ได้ชมพิธีเปิดนะครับ ทุกท่านนะครับก็สามารถสนุกสนานกับขบวนตัวตลก juggling ของเราได้นะครับนี่เลยไม่ว่าจะเป็นนี่เป็นจักรยานล้อเดียวนะครับเป็นตัวตลกแบบแว้นนะตัวตลกแว้นนะครับ มีเล่น juggling ลูกข่างนะครับดัดลูก